6 7 8 เตรียมตัวไปท่าที่สองกันเลย 2 3 4 5 6 7 8 เตรียมตัวไปท่าที่สองกันเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 เตรียมตัวไปท่าที่สี่กันเลย 2 3 4 5 6 7 8 เตรียมตัวไปท่าที่ห้ากันเลย
2 3 4 5 6 7.
เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่หนึ่งเอียงคอเราไปทางด้านซ้ายค้างไว้ก่อน4 วินาทีแล้วสลับด้านขวา1 2 3 4 5 6 7 8เตรียมตัวไปท่าที่2กันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่สองชูมือขึ้นจับมือให้ชิดกันแล้วก็เอนตัวไปทางซ้ายสลับขวา1 2 3 4 5 6 7 8เตรียมตัวไปท่าที่3กันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่3กางแขนออกแล้วก็จงหงายมือหมุนไปทางซ้ายและขวาสลับกัน8 ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8เตรียมตัวไปท่าที่4กันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่4กางขาออกเอามือจับที่เอวหมุนไปทางซ้ายและขวาฝั่งละ4 ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8เตรียมตัวไปท่าที่5กันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่5นำมือเราจับไปบนหัวเข่าไม่หมุนเข่าแต่ย่อขึ้นลงทำให้ครบ8 ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8เตรียมตัวไปท่าที่6กันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่6กางขาออกยกมือขึ้นสองข้างค่อยๆเอามือแตะที่พื้นแล้วนับ1 ถึง 8 1 2 3 4 5 6 7 8เตรียมตัวไปทำท่าที่7กันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่7ให้งอเข่าไปทางด้านซ้ายนับถึง8แล้วสลับไปทางด้านขวา1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8เตรียมตัวไปท่าที่8กันเลยท่าสุดท้ายแล้วนะ เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกันเริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่8หายใจเข้ายกมือขึ้นสองข้างหายใจออกเอามือลงทำช้าๆ4 ครั้ง1 2 3 4นี่คือท่าวอร์มร่างกายให้ร่างกายตื่นตัวถ้าทำได้ทุกๆวันร่างกายเราจะพร้อมออกกำลังกาย
คิดช่า